ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ แปด เจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เน้น หนึ่งสี่ หนึ่งหก เจาะ แปดศูนย์ แปดสี่ เน้น แปดสอง และ แปดหก ชุด สาม ตัว ห้าหนึ่งแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ